สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังอยู่กับรายการคิสเปลี่ยนโลก รายการเปลี่ยนโลกใบจิ๋วที่ไม่จิ๋วตามตัว ที่จะมาส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม และต่อยอดไปสู่อนาคต กับเรื่องราวที่น่าสนใจจากคนบันดาลใจรุ่นเล็ก และสัปดาห์นี้พบกับทีมเชียร์ลีดดิ้งจากจังหวัดราชบุรี ที่เกิดจากการรวมตัวของเด็กกลุ่มเล็กๆ ที่มีความตั้งใจ และขยันในการฝึกซ้อม จนทำให้ทีมนี้สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศกีฬาเชียร์ลีดดิ้งระดับเอเชีย มาครองได้สำเร็จ เรื่องราวจุดเริ่มต้นของทีมนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามและรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผมนายโยธินเจริญพักออฟครับอายุ 16 ปี
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงออเปียแป้นชาติค่ะ อุ๋มค่ะ อายุ 12 ปี พวกเราเป็นตัวแทนทีมเชียร์ลีดเดอร์
พวกเราเป็นตัวแทนทีมเชียร์ลีดเดอร์จากโรงเรียนดรุณาราชบุรี
จากโรงเรียนดรุณาราชบุรี
น้องทั้งสองคนเข้ามาในทีมนี้ได้อย่างไร และจุดเริ่มต้นของทีมเชียร์ลีดดิ้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ที่เข้ามาในทีมนี้ครับก็เพราะออฟเป็นคนเล่นกีฬาครับก็มาเจอกับครูบอม ก็ได้มาปรึกษาและเข้ามาอยู่ในทีมนี้ครับ
ก็ครูบอมก็ชวนเข้ามาอยู่ในทีมนี้ค่ะ น้องอุ๋มก็ สนใจค่ะ ก็เลยมาอยู่ทีมนี้กับครูบอมค่ะ
ก่อนจะมาเป็นทีมเชียร์ลีดดิ้งนี้ ครูบอมได้เริ่มต้นจากการสอนนาฏยะมวยไทยก่อน เพราะอะไรครับ
ที่เริ่มจากนาตะมวยไทยก่อนเพราะว่าตอนนั้นเหมือนนาตะมวยไทยกำลังบูมเราก็เลยลองทำนาตะมวยไทยดูก่อนแต่พอน้องๆเยอะมากขึ้นเราก็อยากให้น้องๆแบบได้มีศักยภาพได้มากกว่านี้ก็เลยลองเปลี่ยน เป็นจากนาตะมวยไทยเป็นกีฬาชีลีดดิ้งเพราะว่ากีฬาชีลีดดิ้งเนี่ย มันเริ่มเป็นกีฬาแล้วมันน่าจะ โอเคกับอนาคตน้องๆมากกว่าก็เลยมาเปลี่ยน
ส่วนใหญ่เด็กที่เข้ามาสมัครจะเป็นใคร แล้วอายุเท่าไหร่กันบ้างครับ
ส่วนใหญ่น้องๆจะเป็นนักเรียนที่โรงเรียนเลยครับอายุตั้งแต่ป.4 ครับอายุตั้งแต่10 ขวบจนถึง 15-16 ปีฮะ
เห็นว่าช่วงแรกๆน้องๆต่างไม่มีพื้นฐานกันมาก่อนเลยสำหรับตัวน้องเองแล้วเริ่มต้นยากไหมครับ
ยากค่ะ ตอนแรกทำไม่ได้ค่ะ กว่าจะตีลังกาได้ก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ
อุปสรรคนอกจากการฝึกซ้อมแล้วน้องๆในทีมและโค้ชต้องเผชิญกับปัญหาอะไรอีกบ้างครับ
อุปสรรคมันก็เรื่องของคุณพ่อคุณแม่ทางผู้ปกครองด้วยฮะว่า เอ๊ะกีฬาชนิดนี้จะไปได้ถึงไหน แล้วมันไปได้ยังไงแล้วแบบทำไมต้องใช้เวลาทุ่มเทในการซ้อมมากขนาดนี้ทั้งที่แบบ จะกลับบ้านไปทำงานบ้านไหมทำการบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย
สำหรับผมก็กลับบ้านดึก แล้วก็ พ่อแม่ก็เป็นห่วงครับ ก็เลยโดนงดซ้อม ผมก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่ครับ ก็เลยให้กลับมาซ้อมครับ
ก็อุ่มก็เหมือนกันค่ะ แล้วระยะทางก็ไกลจากบ้านมากค่ะ แล้วส่วนตัวอุ่มเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ พ่อแม่ก็เป็นห่วงค่ะ ตอนแรกๆก็ขอพ่อแม่แล้วก็ให้คุณครูช่วยคุยด้วยค่ะ
จากปัญหาที่ทางทีมได้พบเจอ และด้วยพัฒนาการที่สามารถต่อยอดไปได้อีกไกล ครูบอมจึงตัดสินใจพาทีมนี้ไปแข่งขันในงานต่างๆ เพื่อจะได้ไปเจอคู่แข่ง และอยากให้เด็กๆในทีมได้มีประสบการณ์ทำให้เมื่อกลับมาแล้ว เด็กเกิดความรู้สึกอยากซ้อมกันมากขึ้น ครูบอมจึงเริ่มหารุ่นพี่รุ่นน้องที่มีความรู้ทางยิมนาสติกและการต่อตัวมาสอนเพิ่มเติมและก็ได้ครูคิวและครูบอสเข้ามาช่วย ในตอนนั้นทั้งสองคนได้เข้ามาสอนเรื่องอะไรบ้างครับ
เราจะสอนตั้งแต่ basic ก่อนเลยเลเวล1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆครับจนถึง advance เลยครับตอนแรกน้องก็ยังไม่มีพื้นฐานนะครับครูบอมเข้าไปสอนแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วผมก็ค่อยไปปรับให้มันเป็นสากลมากขึ้นครับ
เราเข้ามาลองท่าก่อนครับ จับน้องๆลองท่า แล้วเราก็ทิ้งระยะไปประมาณ 1 เดือน เราแค่จะมาดูผลครับว่าสิ่งที่เราลงไว้อะพัฒนาการของเขาอะจะเรียนรู้ได้เร็วมากแค่ไหน แต่พอกลับมา 1 เดือนเนี่ยเราเห็นว่าเขาทำสิ่งที่เราให้อะทำได้ หลังจากนั้นคือมันเหมือนเราเห็นฮะว่าเด็กกลุ่มนี้สามารถพัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆแน่นอนเราจึงแบบกลับมาทำแล้วก็สร้างทีม จนได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศในปีที่ผ่านมา ครับ
เมื่อแรกเริ่มนั้น เด็กในทีมต้องเจอกับปัญหาเกี่ยวกับระดับการเรียนการสอนที่มีสอนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เท่านั้น ซึ่งยากต่อการที่จะไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย แต่หลังจากที่ทีมนี้เริ่มสร้างชื่อเสียงได้ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านทราบถึงปัญหานี้ และได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้องๆ จึงได้รับโอกาสเข้ามาในโรงเรียนดรุณาราชบุรีแห่งนี้ครับ ช่วงหน้าเราจะมาทราบถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับน้องๆกันต่อ ติดตามได้ในช่วงหน้า ห้ามพลาดนะครับ เมื่อสักครู่เราได้ทราบถึงความเป็นมาของทีมเชียร์ลีดดิ้งทีมนี้กันไปแล้ว และทราบถึงปัญหาที่พวกเขาต้องพบเจอสำหรับช่วงนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวหลังการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าจุดเริ่มต้นของการย้ายโรงเรียนมาที่ดรุณาราชบุรีเป็นอย่างไร และทีมนี้ได้มีการเตรียมตัวและไปแข่งขันที่ไหนกันมาบ้าง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามต่อได้เลยครับ จุดเริ่มต้นของการที่น้องๆ ได้รับโอกาสย้ายเข้ามาที่โรงเรียนดรุณาราชบุรีคืออะไรครับ
คือมีนักเรียนคนหนึ่ง มาติดต่อประสานว่าจะเอาเพื่อนมาเรียนที่โรงเรียนดรุณาราชบุรีได้หรือไม่ ผมก็ถามไปว่าเอาเพื่อนเป็นอะไรเหรอเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กยากจน แล้วก็โรงเรียนดรุณาราชบุรีเนี่ยเคยเป็นแชมป์เชียร์ลีดเดอร์เมื่อปี 45 เพราะฉะนั้นเรามีศักยภาพที่จะทำได้ก็จึงตอบรับว่าอย่างนั้นขอพบผู้ปกครองแล้วก็เชิญนักเรียนมาดูสถานที่ก็ให้ทุนเรียนฟรีทั้ง 30 คนเลยครับนักเรียนกลุ่มนี้ให้ทุกคนเลยแล้วก็ให้จนจบเพราะเราต้องการว่าให้เด็กเนี่ยเขาได้มีความรู้เพราะเจตนาของเราคือว่าเมื่อเขามีการศึกษามีอาชีพมีการงานทำเขาก็จะได้ไปยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดีขึ้น
แล้วในทีมนี้แต่ละคนอยู่ในตำแหน่งอะไรกันครับ
ตอนนี้ผมเป็นกัปตันทีมครับ อยู่ในตำแหน่งเบสทำหน้าที่ยกยอดครับ ให้ยอดทำท่า แล้วก็รับลงมาอย่างปลอดภัยครับ
ส่วนอุ่มนะคะเป็นยอดค่ะที่ขึ้นอยู่ข้างบน
น้องทั้งสองคนมีการแบ่งเวลาในการเรียนและฝึกซ้อมอย่างไรครับ
เวลาการซ้อมทั้งหมดนะครับตอนเช้าก่อนเลยครับเขาจะต้องตื่นมาเขาก็ไปเรียนปกติครับตอนหลังเลิกเรียนก็คือเป็นของเชียร์ลีดเดอร์ละซ้อมตั้งแต่ยิมนาสติกการทำต่อตัวพีระมิดครับแล้วก็การทำ routine ต่างๆครับ
การวอร์มก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจากวิ่ง 10 เป็นวิ่ง 20 เป็นวิ่ง 30 40 เพื่อให้สมรรถภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ช่วงแรกที่จาก 10 ไป 20 อ่ะมันจะเหนื่อยขึ้น แต่พอร่างกายเขาจำแล้วว่าวันนี้เขาต้องวิ่ง 20 รอบเวลา 1 เดือนอ่ะ เขาก็จะวิ่งใน 20 รอบได้สบาย เราจะสอนให้ร่างกายเขาจำไม่ใช่แบบเดินมาถึงปุ๊บวิ่ง 50 รอบเลย อย่างเงี้ยร่างกายมัน จะต้าน มันล้าด้วยครับ
ตอนเช้านะคะก็กินข้าวเช้าเสร็จประมาณ 10 โมงเนี้ยค่ะ ก็มาซ้อมถึง 4 ทุ่มเวลาเดิมค่ะ บางครั้งก็มีดึกเกินค่ะ ถ้าไม่ตั้งใจช่วยกันทำแล้วเสาร์อาทิตย์ก็กินข้าวมื้อเที่ยงเสร็จก็ จากเที่ยงถึง 4 ทุ่มค่ะ
การเตรียมตัวก่อนไปแข่งขันในแต่ละที่นั้น โค้ชมีการควบคุมและดูแลอะไรบ้างครับ
จริงๆการเตรียมตัวน้องต้องดูแลหลายๆเรื่องเลยครับ ทั้งการดูแลร่างกายของตัวเองซ้อมอย่างไรให้ไม่บาดเจ็บ ดูแลเรื่องสุขภาพนั่นคืออาหารการกินอย่างที่น้องๆทานข้าวคือเช้ากลางวันเย็นเพราะว่าทางนี้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยแนะนำเราทางด้านนี้เพื่อให้น้องมีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นครับ
กฎก็ห้ามกินเยอะครับ จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น ฐานก็ยกไม่ได้ครับ
ห้ามกินของทอดเนี้ยค่ะ แล้วก็นมค่ะ นมทำให้โตไวค่ะ
ครับต้องบอกว่ายอดกับฐานเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันจะต้องแบบคนละเรื่องเลยยอดจะต้องมีน้ำหนักที่เบาส่วนฐานจะต้องมีน้ำหนักที่มากพร้อมที่จะยกและ support ยอดได้มากที่สุดฉะนั้นแล้วน้องผู้หญิงเนี่ยจะถูกงดมื้อเย็นเปลี่ยนเป็นผลไม้แทน ส่วนผู้ชายก็ให้กินจำพวกเนื้อสัตว์อกไก่ให้กล้ามเนื้อเขากระชับมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วที่ผ่านมานั้น ทีมนี้ได้ไปแข่งขันที่ไหนกันมาบ้างครับ
ปีที่แล้วไปแข่งที่ประเทศสิงคโปร์มาค่ะ ได้แชมป์ระดับประเทศค่ะ เป็นรายการ Asian Cheerleading Championship 2018 ค่ะ แข่งในรุ่นเลเวล 4 ค่ะ รุ่น 12 ถึง 15 ปีค่ะ
การแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยมีทั้งหมด6เลเวลครับตั้งแต่1 2 3 4 5 6ก็แบ่งตามช่วงอายุเป็นต้นไปก็เลเวล1ก็อาจจะเด็กหน่อยเป็นรุ่นประมาณอนุบาลเลยครับเลเวล2ก็คือประถมต้นเลเวล3เนี่ยจะเป็นประถมปลายกับกึ่งมัธยมต้นคือคาบเส้นได้เลเวล4จะเป็นอายุ12ไม่เกิน16หรือ18แล้วแต่แมตช์การแข่งขันว่าเขาจะกำหนดอย่างไรพอขึ้นมาเป็นเลเวล5เนี่ย13ถึงเท่าไหร่ก็ได้นี่คือ open ละแล้วก็เลเวล6ก็จะเป็นตั้งแต่15ปีขึ้นไปเลย
แล้วเมื่อไปแข่งที่สิงคโปร์แล้วได้รับรางวัลชนะเลิศมา รู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ เพราะได้ไปต่างประเทศครั้งแรกครับ มีประเทศ มาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็สิงคโปร์ครับสามประเทศนี้ก็เป็นตัวเต็งเลยครับ แต่ว่าทีมเราก็ไม่กลัวครับ
ก็รู้สึกตกใจไม่คาดคิดว่าตัวเองจะได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจที่ได้ไปต่างประเทศแล้วก็ได้แชมป์กลับมา
ท่าที่ยากสำหรับผมอะครับ ก็ตียิมคิกเกียวครับ เพราะมันต้องใช้แรงอัดแล้วก็หมุนตัวครับ ต้องฝึกเยอะๆ ให้มี แรงแล้วกำลังครับ
ส่วนอุ่มนะคะก็คือการโยนขึ้นแล้วก็ทำท่าบนอากาศค่ะ ตีลังกาเหยียดขาอะไรพวกนี้ค่ะ มันต้องใช้แรงถีบจากฐานให้มากขึ้นค่ะ ก็ทำท่านั้นย้ำไปย้ำมาจนทำได้ค่ะ แล้วก็ ช่วยฐานแล้วก็มั่นใจในตัวฐานค่ะ
แล้วเคยท้อบ้างไหมครับ
ก็เคยมีการท้อบ้างค่ะ เหมือนไม่อยากซ้อมแล้ว แต่ว่าก็ หันไปปรึกษากับเพื่อนๆเงี้ยค่ะ จับกลุ่มคุยกัน แล้วก็ไปปรึกษาคุณครูเงี้ยค่ะ ก็มีแรงผลักดันมากขึ้นค่ะ
ก็สำหรับผมครับ โดยที่ผมเป็นกัปตันทีมก็ถ้าท้อผมก็ไปปรึกษาโค้ชครับ ว่าจะทำไงดีว่าท้อแล้วได้กำลังใจจากโค้ชกลับมาครับ ก็เลยให้กำลังใจกับลูกทีมครับ
เรื่องเหนื่อยเรื่องท้อมันมีเกือบทุกวันนะครับไม่ใช่แค่น้อง แต่ <laughs> ก็เป็นตัวโค้ชบ้างเป็นพวกพี่ๆบ้างแต่ทุกคนก็นั่งคุยกันจับกลุ่มคุยกันว่าทำไมเราถึงเหนื่อยทำไมเราถึงท้อทำไมเราถึงไม่อยากทำ มันก็มีน้องๆบางคนที่แบบว่าเคยออกไปบ้างแล้วก็กลับเข้ามาใหม่แล้วก็เคยถามว่าที่น้องออกไปเพราะอะไรแล้วทำไมถึงอยากกลับเข้ามาเขาก็ให้คำตอบว่าเขายังรักในกีฬาเชียร์ลีดเดอร์อยู่ก็เลยพยายามสอนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเราแต่เราทำทั้งหมดเพื่อครอบครัวเราและคนรอบข้างของเขาด้วย
ถ้าพูดถึงตัวน้องเนี่ยทุกวันเนี่ยมันไม่สามารถต่อตัวได้ 100% ในทุกๆรอบมันอาจจะมีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเมื่อโดนดุน้องๆท้ออยู่แล้วแต่คราวนี้ดุเสร็จเราจะสอนเลยผิดตรงนี้เพราะอะไรแก้ไขอย่างไรส่วนในตัวของโค้ชเนี่ยถามว่าท้อไหมถามว่าเหนื่อยไหมท้อเหนื่อยมันเป็นเรื่องปกติ แต่สุดท้ายแล้วต้องตอบตัวเองทันทีว่าแล้วสิ่งที่ท้อสิ่งที่เหนื่อยเนี่ยจะทำทำไมเราทำเพื่อฝันของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วว่าวันนี้เราเป็นผู้ให้เราก็ต้องให้เขา 100% แค่นี้มันคือความสุขของโค้ชทุกคนแล้วครับ
สังเกตได้ว่า1 ปีกว่าที่ผ่านมา ทีมนี้ได้ผ่านเรื่องราวมามากมาย แต่สิ่งที่ทีมนี้ได้รับนอกจากรางวัลระดับเอเชียที่ได้แล้วนั้น ในทุกๆการแข่งขันของพวกเขาทำให้เกิดความรักและความสามัคคีในทีมมากขึ้นอีกด้วย ช่วงหน้าเราจะมาฟังบทสรุปของทีมเชียร์ลีดดิ้งทีมนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ เข้าสู่คิสเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้ทราบถึงเรื่องราวของทีมเชียร์ลีดดิ้งนี้ว่า พวกเขาต้องผ่านอะไรกันมาบ้างกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ และในช่วงสุดท้ายนี้ เราจะมาพูดคุยถึงเบื้องหลังความสำเร็จของทีมนี้กันดีกว่านะครับ ว่าโค้ชมีเคล็ดลับวิธีการเตรียมตัวน้องๆอย่างไร ในการแข่งขันครั้งต่อไป ไปพูดคุยกันต่อได้เลยครับ และเป้าหมายต่อไปคืออะไรครับ
งานที่กำลังจะไปแข่งล่าสุดนะครับเป็น Asia Cheerleading Championship 2018 ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียครับจริงๆเป้าหมายของทีมเนี่ยที่วางไว้ครับมันน่าจะเป็นเป้าหมายเหมือนทุกๆทีมนั่นคือพาทีมของตัวเองไปเหยียบเวทีโลกและเป็นแชมป์โลกพวกเราทั้งหมดเนี่ยจะใช้ศักยภาพที่เรามีพาน้องๆไปให้ถึงระดับโลกให้ได้ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ใช่วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันถัดไปเดือนถัดไปปีถัดไปและพวกเราจะทำให้สำเร็จแน่นอนครับ
ก็เป้าหมายสูงสุดของทีมก็คือ อยากให้ทีมได้ไปแข่งที่อเมริกาครับ เพราะมันเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดครับ แล้วก็ ทุกคนในทีมก็อยากไปครับ
ก็อยากไปยืนบนเวทีระดับโลกในฐานะเชียร์ลีดดิ้งของคนไทยค่ะ
ในความคิดของเราแล้วการเล่นกีฬาเชียร์ลีดดิ้งได้เปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรของเราไปบ้าง
มีระเบียบวินัยมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ รู้จักเพื่อนเงี้ยค่ะ แต่ก่อนเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ แล้วพอได้เข้ามาอยู่ในทีมเชียร์ลีดดิ้งก็มีเพื่อนเยอะมากขึ้นค่ะ
การที่เข้ามาเป็นทีมเชียร์ลีดดิ้งก็ทำให้ผมนะครับ มีความแข็งแรงมากขึ้น มีความกล้าแสดงออก แล้วก็มีเพื่อนเยอะมากขึ้นครับ
โค้ชได้สอนหรือปลูกฝังอะไรเป็นพิเศษ จนทำให้ทีมนี้ประสบความสำเร็จจนมาถึงจุดนี้ได้
ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ คิดว่าตัวเองมีชื่อเสียงอะไรนะครับ เพราะว่าน้องๆก็เป็นตัวเองมากที่สุดนะฮะ ก็คือไม่อยากให้เขาแบบเด่นกว่าใคร หรือไม่อยากให้เขาด้อยกว่าใคร คืออยากให้เขาทำในสิ่งที่เขารัก แล้วก็มองในสิ่งที่เขาเห็น แล้วก็มองถึงอนาคตตัวเองมากกว่าสิ่งที่จะมองว่าดังหรือไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เยาวชนที่ดีสำหรับน้องๆต้องเป็นอย่างไรครับ
เยาวชนที่ดีของผมนะครับ ก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขครับ ควร ดูแลพ่อแม่ตั้งใจเรียนครับ
ก็เยาวชนที่ดีของอุ้มนะคะ ก็คือเป็นเด็กดีของพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้วเป็นอนาคตที่ดีของชาติค่ะ
สุดท้ายคำว่าคิสเปลี่ยนโลก ในความคิดของน้องทั้งสองคืออะไรครับ
คิสเปลี่ยนโลกสำหรับผมนะครับ ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
และนี่คือคิสเปลี่ยนโลกในความคิดของเราค่ะ
และนี่คือคิดเปลี่ยนโลกในความคิดของเราครับ
จากความสามัคคีที่เป็นกำลังหลักสำคัญของทีมนี้แล้ว การตั้งเป้าหมายร่วมกันก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะหากเป้าหมายของทีมชัดเจนว่าจะไปคว้าที่หนึ่งของโลกณประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นเวทีระดับโลกที่ทุกประเทศต่างใฝ่ฝัน ก็ถือเป็นแรงผลักดันสำคัญอีกแรง ที่จะพาทีมนี้ไปให้ถึงฝั่งฝันได้ และจากเรื่องราวที่เราได้เห็นในวันนี้ ก็ทำให้รับรู้ถึงความตั้งใจ ความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมของน้องๆ และโค้ชทุกคน รายการคิสเปลี่ยนโลกจึงเชื่อว่า ฝันนี้ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ เพราะคนไทยทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้ทีมนี้อย่างแน่นอน สู้ต่อไปครับ ทีมเชียร์ลีดดิ้งดรุณาราชบุรี